หุ้นกับหุ้นกู้แตกต่างกันยังไง ไปหาคำตอบกันค่ะ WhatsupMoney ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ หุ้นและหุ้นกู้มีจุดประสงค์เหมือนกันนั่นก็คือ บริษัทต้องการระดมทุนจากนักลงทุนเพื่อมาขยายกิจการ แต่สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือ ข้อแรก สถานะของนักลงทุน ถ้าลงทุนในหุ้นจะมีสถานะเป็นเจ้าของกิจการ แต่ถ้าลงทุนในหุ้นกู้จะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ ข้อ 2 ผลตอบแทน หุ้นจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินปันผล หรือส่วนต่างของราคา หุ้นกู้จะได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย ข้อ 3 ระยะเวลาการถือครอง หุ้นไม่มีกำหนดอายุที่แน่นอน หุ้นกู้จะมีกำหนดอายุที่แน่นอน ส่วนใหญ่จะมีอายุ 3 ปี 5 ปี 7 ปี หรือ 10 ปีค่ะ ข้อ 4 ช่องทางการลงทุน หุ้นต้องเปิดพอร์ตกับบริษัทหลักทรัพย์ หุ้นกู้สามารถลงทุนผ่านช่องทางธนาคาร หรือผ่านบริษัทหลักทรัพย์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 5 ความเสี่ยง หุ้นมีการผันผวนของตลาดที่สูง หุ้นกู้ ความเสี่ยงต่ำ และดอกเบี้ยคงที่ค่ะ ควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ติดตามและอัปเดตข่าวสารเรื่องการเงิน การลงทุนได้ที่ Facebook Page Wealth Advisory แล้วคุณจะรู้ว่าวันนี้ลงทุนอะไรดี